ความหวังสุดท้ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นหลุดลอยไปแล้วนะครับ หลังจากที่พวกเขานั้นเปิดบ้านพ่ายแพ้ให้กับแอตเลติโกมาดริด หนึ่งต่อศูนย์ ผลรวมออกมาคือ สองหนึ่ง ครับ และทำให้พวกเขานั้นหมดลุ้นในการคว้าถ้วยรางวัลในซีซั่นนี้ นี่เป็นซีซั่นที่ ห้า ติดต่อกันแล้วนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับการที่พวกเขาไม่สามารถคว้าถ้วยรางวัลได้ ย้อนกลับไปครั้งสุดท้ายเนี่ยนะครับคือการคว้าถ้วยยูโรปาลีกนั่นเอง เกิดอะไรขึ้นในเกมนี้บ้าง มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจ มาเก็บตกหลังเกมกันครับกับ ห้า ประเด็นหลังผีแดงเปิดบ้านพ่ายแพ้กับตราหมีแอตเลติโกมาดริดครับติดตามได้ในเกมเองละเลงข่าว
อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ
ประเด็นแรกที่น่าสนใจที่สุดครับ ดูเหมือนว่าในเกมนี้เนี่ยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเริ่มต้นได้ค่อนข้างโอเคเลยครับ แต่ว่ายังมีรอยรั่วบางอย่างเกิดขึ้น ราล์ฟ รังนิกครับ เลือกใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ โดยเลือกเอาแผงหลังชุดเดิมจากเกมชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเอามิดฟิลด์ตัวรับจากเนมยามาติชเป็นสกอตต์แม็กโทมิเน่ยืนคู่กับเฟร็ดก่อนจะเลือก drop ปอป็อกบานะครับ แล้วก็ส่งบรูโน่ ฟ r ร์นันเดสเป็นจอมทัพแทนในขณะที่แดนหน้าครับรังนิกยังคงใช้คริสเตียโน Ronaldo เป็นหัวหอกตัวเป้า โดยมีเจดานซานโชนะครับอยู่ที่ริมเส้น แล้วก็ใช้อันโตนีเอลังกาแทนที่ของมาคัสแรดฟอร์ดครับยูไนเต็ดเริ่มต้นเกมได้ดีมากนะครับพวกเขาครองบอลได้มากกว่า แล้วก็พยายามโจมตีแอตมาดริดตั้งแต่ต้นเกมครับแถมนักเตะปีศาจแดงเนี่ยยังแสดงแนวโน้มได้ดีนะฮะด้วยการเลี้ยงบอลผ่านนักเตะทัพตราหมีถึง เจ็ด ครั้งในช่วง ยี่สิบห้า นาทีแรก เจ็ด ครั้งที่ว่าเนี่ยนะครับมาจากคริสเตียโน Ronaldo และเจดานซานโชคนละ สอง ครั้ง และมีอเล็กซ์เตเลสเดียโกดาโลและเฟร็ดอีกคนละ หนึ่ง ครั้งครับในขณะที่ทัพตราหมีครับยังทำอะไรไม่ได้เลยในช่วงเวลานั้นนะครับแถมยังมีช็อตสวยๆจากเฟร็ดด้วยที่เจ้าตัวโชว์ทักษะสไตล์บราซิเลียนครับพาบอลผ่านสเตฟานซาวิชแบบสุดสวยในกรอบเขตโทษ ปีศาจแดงมีโอกาสใกล้เคียงที่สุดในครึ่งแรกนะครับจากจังหวะที่อันโตนีเอลังกาชาร์จจ่อๆติดเซฟยานโอบลักนะครับตลอดทั้งครึ่งแรกเนี่ยยูไนเต็ดสามารถครองเกมได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็พยายามหาโอกาสยิงอยู่เรื่อยๆ ดูแล้วเนี่ยพวกเขามีแววที่เป็นผู้ชนะเหลือเกินครับแต่ก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ซิเมโอเน่รู้สึกเซอร์ไพรส์เลยนะครับพวกเขาเองเนี่ยตั้งใจอยากให้รูปเกมออกมาเป็นแบบนี้อยู่แล้วครับทัพตราหมีมั่นใจมากๆในแนวรับของตัวเองครับโดยการตั้งรับลึกแล้วก็ปล่อยให้คู่แข่งบุกเข้ามาเต็มที่ก่อนจะอาศัยจังหวะโต้กลับเร็วด้วยการโจมตีจุดอ่อนใส่แผลใหญ่ที่สุดของยูไนเต็ดครับนั่นก็คือเกมรับนั่นเองและสุดท้ายมันก็ได้ผลครับพวกเขาสามารถบุกนำได้ตามที่หวังครับในนาทีที่ สี่สิบเอ็ด จากเรนันโรดี้ทั้งที่แอตมาดริดเนี่ยเป็นรองเจ้าบ้านแทบจะทุกอย่างเลยนะครับที่จริงถ้าเราพูดถึงครึ่งเวลาแรกเนี่ยมันก็เกือบจะเป็นครึ่งแรกที่ดีมากๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับแต่ว่าการเสียประตูเนี่ยมันถือเป็นแผลใหญ่แผลเดียวที่เกิดขึ้นเลยสำหรับเกมในเลกที่สองนะครับมันแทบจะเหมือนเดจาวูจากนัดแรกที่เสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง เลยนะฮะทั้งรูปเกมลักษณะการเสียประตูของยูไนเต็ดแต่สิ่งเดียวที่ไม่เดจาวูก็คือปีศาจแดงเนี่ยไม่สามารถตามตีเสมอได้เหมือนเกมแรกอีกแล้วครับและประตูที่พวกเขาเสียมันทำให้ทุกอย่างนั้นเข้าทางตราหมีไปซะหมดครับเป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ยูไนเต็ดเสียเปรียบจากความผิดพลาดของหลังบ้านของตัวเองครับซึ่งเราจะเจาะเรื่องนี้ในหัวข้อต่อไปแน่นอนว่าเรากำลังพูดถึงเกมรับที่มีปัญหาครับเกมนี้เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่เราเห็นแผลในเกมรับของปีศาจแดงครับย้อนกลับไปตอนประกาศรายชื่อมาราล์ฟ รังนิกได้รับการวิจารณ์ว่าทำไมถึงเลือก drop มิดฟิลด์ตัวรับธรรมชาติอย่างเนมายามาติชที่แสดงผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมกับสเปอร์ครับทั้งที่นัดนี้ดวลกับคู่แข่งที่รับลึกและคุมเกมรับได้ดีกว่าสกอตต์แม็กโทมิเน่ที่เพิ่งจะหายป่วยกลับมานะครับและสุดท้ายเนี่ยมันก็ส่งผลให้เห็นทันทีครับว่าแหม แฟนบอลดูเหมือนจะคิดถูกเหมือนกันนะครับเป็นอีกหนึ่งครั้งครับที่สกอตต์แม็กโทมิเน่เนี่ยสื่อสารกับคู่แดนกลางของเขาอย่างเฟร็ดได้แย่เหลือเกินนะครับซึ่งเฟร็ดเองเนี่ยกำลังทำได้ดีกับการช่วยบรูโน่สร้างสรรค์เกมรุกโดยครึ่งแรกนะครับมิดฟิลด์ชาวบราซิเลียนของเราเนี่ยนะฮะมีสถิติที่ยอดเยี่ยมมากเขาสัมผัสบอลทั้งหมด สามสิบหก ครั้งพาบอลผ่านคู่แข่งได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชนะการดวลคู่แข่งได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาบอลกลับมาครอบครองได้ ห้า ครั้งจ่ายบอลสำเร็จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนร่วมทีมได้หนึ่งครั้งแต่ทว่ามันอยู่ตรงนี้ครับแม็กโทมิเน่ที่น่าจะเน้นเกมรับมากกว่าเฟร็ดในนัดนี้กลับพยายามเอาตัวเองขึ้นไปสูงเกินความจำเป็นนะครับโดยไม่ได้มองว่าเฟร็ดเองเนี่ยก็กำลังขึ้นสูงอยู่เหมือนกันเลยทำให้เกิดพื้นที่ว่างในระหว่างแดนกลางและแดนหลังของยูไนเต็ดนั่นเองนะครับเฟร็ดเองครับไม่ได้ลงไปแทนตำแหน่งของแม็กโทมิเน่ในทุกๆครั้งนะครับนั่นเลยส่งผลให้การสวนกลับของแอตเลติโกมาดริดเนี่ยสามารถสร้างความอันตรายใส่แนวรับได้เพราะมันมีพื้นที่มากมายเหลือเกินครับให้พวกเขาได้โจมตีเข้าใส่มีจังหวะหนึ่งครับที่ทัพตราหมีเล่นลูกโต้กลับแล้วก็เป็นชาวเฟลิกครับที่สามารถส่งบอลเข้าไปตรงตะข่ายได้แต่โชคดีมากนะครับที่จังหวะนั้นเนี่ยถูกตัดสินว่าเป็นลูกล้ำหน้าแต่นั่นก็ถือเป็นสัญญาณเตือนครั้งใหญ่นะครับว่าการสวนกลับของแอตเลติโกมาดริดนั้นอันตรายมากขนาดไหนแต่สุดท้ายนะครับยูไนเต็ดก็ไม่ได้แก้ไขปัญหานี้แต่อย่างใดครับจังหวะที่พวกเขาเสียประตู หนึ่งศูนย์ เนี่ยก็เกิดจากจังหวะโต้กลับและการยืนตำแหน่งที่ผิดพลาดนะครับเมื่อแม็กควายเนี่ยหลุดตำแหน่งไปอยู่กลางสนามส่งผลให้แนวรับเหลือเพียงแค่เตเลสวารานและดาโลในขณะที่เฟร็ดและแม็กโทมิเน่ก็ลงมาตั้งรับไม่ทันครับช็อตนี้เราเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าแบ็คขวาอย่างดาโลเนี่ยหุบเข้าไปตรงกลางเพื่อประกบโกเก้แทนหน้าที่ของแม็กควายที่กำลังหลุดตำแหน่งในขณะที่วารานกับเตเลสเนี่ยนะครับเทไปด้านซ้ายเพื่อรอดักบอลจากชาวเฟลิกและอองตวนกริสมันส่งผลให้พื้นที่ด้านขวานะครับเปิดกว้างมากๆและเมื่อกริสมันครับเห็นพื้นที่ตรงนั้นโล่งสุดๆไปเลยแล้วก็ยังมีเรนานโรดี้ที่เติมขึ้นมาเขาเลยตัดสินใจเปิดบอลไปทางนั้นทันทีครับและเรนานโรดี้ก็สามารถสำเร็จโทษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้จริงๆครับโดยรวมเกมนี้ครับเกมรับของยูไนเต็ดแม้ว่าจะไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไรบ่อยนักนะครับแต่สำหรับเกมใหญ่ๆแบบนี้แค่ความผิดพลาดครั้งเดียวเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนแปลงรูปโฉมของเกมได้ทั้งหมดเลยครับนอกจากเปลี่ยนแปลงรูปโฉมของเกมแล้วนะครับมันอาจส่งผลกระทบจนถึงขั้นที่พวกเขาต้องตกรอบแล้วก็ตามนั้นเลยครับเป็นอย่างที่เห็นจริงๆมันดูเหมือนจะเป็นความจริงนะครับที่ผมเชื่อว่าแฟนผีหลายคนน่าจะยอมรับว่าปีศาจแดงยากจะประสบความสำเร็จได้อีกครั้งนะครับถ้าหากไม่แก้ไขปัญหาในเรื่องราวระหว่างแดนกลางกับแดนหลังในแง่ของเกมรับให้ชัดเจนกว่านี้ดูท่าจะยากมากๆครับกับการกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งของยูไนเต็ดพูดถึงทีมเจ้าบ้านไปแล้วนะครับขออนุญาตพูดถึงทีมเยือนบ้างดีกว่านะครับผมว่าจริงๆเราควรจะต้องให้เครดิตไปที่แอตเลติโกมาดริดด้วยเหมือนกันนะครับวันนี้ซิโมเน่จัดทัพด้วยระบบ สาม หนึ่ง สี่ สอง นะครับพวกเขาตั้งใจเล่นเกมรับอย่างรัดกุมมากๆแล้วก็อาศัยจังหวะโต้กลับนะครับเพื่อสร้างความอันตรายในเกมรุกของพวกเขาเกมนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นการเซตบอลเข้าทำอะไรจากพวกเขามากมายนักนะครับแต่ท้ายที่สุดเนี่ยพวกเขาขึ้นนำได้เนี่ยทุกอย่างก็เข้าทางหมดเลยนะครับจากที่เล่นโต้กลับในครึ่งแรกเนี่ยแต่พอยูไนเต็ดเนี่ยไม่สามารถจับพวกเขาได้ในครึ่งหลังเนี่ยนะครับทัพตราหมีก็เลิกเล่นโต้กลับทันทีครับและหันมาเน้นครองบอลให้ได้นานที่สุดโดยพวกเขาเนี่ยนะครับจะพยายามยื้อเวลาทุกครั้งเวลาที่โดนคู่แข่งทำฟาวล์ใส่เนี่ยนะครับเลยทำให้แข้งปีศาจแดงหลายคนครับออกอาการอารมณ์เสียมากๆเลยโดยรวมแล้วนะครับแนวรับของตราหมีเนี่ยถ้าจะพูดว่าใครจะเด่นกว่าใครเนี่ยผมว่าอาจจะพูดได้ไม่ชัดเจนมากนะครับพวกเขาเล่นได้ดีกันทุกๆคนเลยนะครับสิ่งที่ต้องชื่นชมจริงๆอาจจะต้องเทรคเครดิตไปให้กับเดียโก้ซิเมโอเน่ที่เป็นคนวางแผนแท็กติกนี้อย่างแยบยลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยครับนอกจากแนวทางการเล่นเกมรับที่รัดกุมแล้วเนี่ยนะครับนายด่านของพวกเขาอย่างยานโอบลักเนี่ยก็กลับมาเข้าฝักเข้าฟอร์มอีกครั้งหนึ่งนะครับแม้ว่าตลอดทั้งเกมเนี่ยแทบจะไม่ได้เซฟอะไรมากมายเพราะยูไนเต็ดเนี่ยหาโอกาสยิงได้น้อยเหลือเกินนะครับแต่เมื่อถึงจังหวะที่ต้องออกแรงเซฟเนี่ยเขาก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมครับโดยเฉพาะช็อต set piece ของปีศาจแดงครับอเล็กซ์เตเลสเปิดฟรีคิกจากทางด้านขวาเข้ากรอบเขตโทษและเป็นราฟาเอลวารานที่ไร้ตัวประกบนะครับกระโดดขึ้นไปโขกแบบเต็มแรงเลยแต่ว่าโอบลักเนี่ยนะครับที่ยืนตำแหน่งได้ดีเนี่ยแล้วก็เซฟลูกนี้ไว้ได้ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันเป็นช็อตที่ถือว่าเป็นความสามารถของยานโอบลักที่ยืนตำแหน่งได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับตลอดทั้งเกมนะครับโอบลักยังมีจังหวะตัดบอลสวยๆจากการโยนลูกโด่งด้วยนะครับซึ่งก็ตัดโอกาสการเล่นลูก cross ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าไปอีกครับชื่นชมฝั่งทีมเยือนไปเสร็จเรียบร้อยนะครับกลับมาที่ฝั่งเจ้าบ้านกันบ้าง Ronaldo เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ผมคิดว่าไม่สามารถที่จะแผลงฤทธิ์ได้ในเกมวันนี้แต่มันก็หลายๆปัจจัยบวกเข้าหากันนะครับหลายคนคาดการณ์นะครับว่าคริสเตียโน Ronaldo หลังจากที่เพิ่งระเบิดฟอร์มทำแฮตทริกกลายเป็นหนึ่งในตัวอันตรายของเกมนี้ครับแต่เจ้าตัวเนี่ยยังมีสถิติยิงแอตมาดริดมากถึง ยี่สิบห้า ประตูเนี่ยแน่นอนว่าเฮ้ยเราต้องคาดหวังกับคริสเตียโน Ronaldo ครับแต่ผมคิดว่าซิโมเน่เขาก็รู้พิษสงของคริสเตียโน Ronaldo ดีครับเขาเลยจัดการสั่งให้ทีมของเขาเนี่ยตามประกบ Ronaldo เป็นพิเศษทั้งจังหวะการเล่นการเล่นลูก set piece มันเลยส่งผลให้ Ronaldo เนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้ตามถนัดเลยนะครับแถมตัวริมเส้นรอบข้างของ Ronaldo ทั้งซานโชและเอนันกาหรือตัวสำรองอย่างมาคัสแรดฟอร์ดเนี่ยก็ยังถูกแนวรับของแอตเลติโกมาดริดปิดตายอีกต่างหากเลยส่งผลให้เกมนี้ครับแข้งระดับตำนานคนนี้เนี่ยนะฮะไม่สามารถง้างเท้ายิงได้เลยสักครั้งในเกมนะครับซึ่งไม่ใช่เรื่องปกติของคริสเตียโน Ronaldo ครับนี่ถือเป็นครั้งที่ สาม เท่านั้นนะครับในอาชีพการค้าแข้งของเขาที่ไม่สามารถหาโอกาสยิงได้เลยในศึกแชมเปี้ยนลีกครับครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสาม ครับคือเกมระหว่างแมนยูกับพานาธิไนกอสครั้งที่สองครับเกิดขึ้นในปี สองพันสิบสอง ในเกมของเรอัลมาดริดที่ปะทะกับบาร์เซโลนาและสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาถือเป็นครั้งที่ สาม ของเจ้าตัวครับรังนิกเองก็พยายามจะแก้เกมด้วยการอัดตัวรุกอย่างเอดิสันคาวานี่มาคัสแรดฟอร์ดและกองกลางอย่างปอป็อกบาเข้าไปนะครับแต่มันก็ไม่ได้ช่วยให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปเลยครับแถม Ronaldo นะครับยังได้บอลน้อยเหมือนเดิมด้วยและรังนิกเนี่ยก็พยายามอีกครั้งครับโดยการเสี่ยงเปลี่ยนเอาควนมาต้าลงไปเล่นแทนแฮร์รี่มักควายในนาทีที่ แปดสิบสี่ ครับเพื่อหวังว่าแข้งรายนี้จะมีช็อตเปิดบอลสวยๆเข้ากรอบเขตโทษและจะมีใครสักคนรับบทเป็นฮีโร่ส่งบอลเข้าประตูไปแต่สุดท้ายก็เป็นอย่างที่เรารู้ครับไม่เกิดขึ้นครับแฟนบอลเริ่มตั้งคำถามว่าแล้วอนาคตของผีแดงหลังจากนี้จะเอายังไงกันดีนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยถือเป็นความหวังสุดท้ายของพวกเขาในซีซั่นนี้ครับเพราะว่าพื้นที่การลุ้น top four ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องยากมากๆสำหรับยูไนเต็ดอยู่แล้วนี่ก็จะเป็นอีกครั้งครับที่ปีศาจแดงเนี่ยจะจบฤดูกาลแบบมือเปล่าย้อนกลับไปในช่วงต้นซีซั่นครับไม่มีใครคิดว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นแบบนี้แน่นอนนะครับถ้าหากเรามองจากการเสริมทัพระดับ masterpiece เนี่ยทั้งการคว้าราฟาเอลวารานกองหลังดีกรีแชมป์โลกคนนี้นะครับรวมถึงการได้เจดันซานโช wonderkid จากบุนเดสลีการวมถึงการดึงอดีตไอคอนของทีมอย่างคริสเตียโน Ronaldo กลับมาเนี่ยผมว่าไม่มีใครคาดคิดว่าแมนยูจะจบซีซั่นด้วยการไร้แชมป์ไร้ถ้วยแบบนี้นะครับขุมกำลังภาพรวมของยูไนเต็ดนะครับมองยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็ควรจะติด top four เป็นอย่างน้อยนะครับและควรจะมีโอกาสลุ้นแชมป์สักรายการแต่ว่ามันคือความจริงครับที่แสนเจ็บปวดเพราะว่าตลอดทั้งซีซั่นนี้เนี่ยไม่มีอะไรใกล้เคียงกับคำว่าลุ้นแชมป์เลยสักนิดครับไม่ว่าจะเป็นรายการไหนก็ตามทั้ง เอฟ เอ คัพก็ตกรอบตั้งแต่หัววันการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกก็ดูไกลห่างตั้งแต่ต้นซีซั่นแถมยังล่าสุดเนี่ยก็ตกรอบ UCL อีกด้วยแน่นอนครับคำถามต่อมาทุกคนสงสัยว่าเมื่อตกรอบ UCL ไปแล้วเนี่ยแล้วถ้าไม่ติด top four พวกเขาจะรักษาแข้งระดับซูเปอร์สตาร์อย่าง Ronaldo ไว้ได้หรือเปล่าเพราะนักเตะระดับนี้ต้องการไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าต้องลงไปเล่นในยูโรปาลีกเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่า Ronaldo จะโอเคไหมกับเรื่องนี้ Ronaldo เองอาจจะมีทางเลือกสองทางนะครับนั่นคือการหาทีมใหม่เพื่อ ประสบความสำเร็จและมีโอกาสลุยศึก UCL ครั้งท้ายๆของอาชีพเขาแล้ว หรือกับอีกตัวเลือกหนึ่งคือการอยู่ช่วยยูไนเต็ดต่อไป โดยไม่สนว่าจะต้องหล่นไปเล่นในศึกยูโรป้าครับ เช่นเดียวกันกับนักเตะอย่างปอล ป็อกบานะครับที่ยังลังเลอยู่ว่าจะต่อสัญญาดีไหมครับหลังจากที่อยู่กับปีศาจแดงมา หก ปี แต่ไม่เคยประสบความสำเร็จในรายการใหญ่อะไรเลยสักครั้งเลยนะครับแถมตอนนี้นะครับมันแทบไม่มีอะไรดึงดูดให้เจ้าตัวเนี่ยต้องเลือกอยู่กับทีมต่ออีกต่างหากก็มีความเป็นไปได้มากนะครับที่ยูไนเต็ดจะเสียป็อกบาไปแบบฟรีๆอีกครั้งในซัมเมอร์นี้ยูไนเต็ดจะต้องพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งครับหลังจบฤดูกาลครับผู้จัดการทีมคนใหม่จะเข้ามา เราไม่สามารถเดาได้เลยว่าหน้าตาของทัพปีศาจแดงจะออกมาในรูปแบบไหนในช่วงซัมเมอร์แต่ถ้ามองจากปัญหาที่เราเห็นณเวลานี้นะครับต้องยอมรับว่าน่าเป็นห่วงจริงๆและคงไม่ใช่งานง่ายของโค้ชคนใหม่แน่นอน ว่ากันว่านี่อาจจะเป็นการจบยุคของโอเลกุนนาร์โซชา ยุคของราฟลังนิก ยุคของนักเตะที่ปลุกปั้นกันมานะครับ แล้วก็อาจจะถึงยุคที่จะต้องล้างไพ่ล้างบาง เปลี่ยนแปลงยูไนเต็ดไปในทิศทางอื่น อาจจะมีนักเตะหลายคนที่จะต้องกระเด็นออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดไป และนำเข้านักเตะคนใหม่ๆเข้ามา เพื่อเปลี่ยนแปลงเรื่องของเคมีภายในทีมให้ดียิ่งขึ้น ต้องติดตามนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยใครจะก้าวมากุมบังเหียนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ผมพูดตรงๆว่ามันเหมือนเก้าอี้อาถรรพ์นะครับไม่ว่าใครเข้ามาเนี่ยก็ดูจะมีความยากลำบากอยู่เสมอ เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องราวของยูไนเต็ดบ้างครับ อนาคตต่อไปของยูไนเต็ดจะเป็นยังไง จะมีใครที่จะต้องกระเด็นหลุดจากโอลด์แทรฟฟอร์ดไปบ้าง และใครสมควรเข้ามาเป็นนายใหญ่ของทัพปีศาจแดง ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับ นี่คือเรื่องหมดของเกมเองละเลงข่าวในวันนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เกมเอง เกมเองละเลงข่าวและขอบสนามด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ